Miss Tiffany's Universe 2015 Beauty Real.
สวัสดีค่ะ หมายเลข 7 ปังปอน ปัญจพร ภิรมโกศลนะคะ เพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา วิทยาเขตเชียงใหม่ สาขาการท่องเที่ยวค่ะ
Yes. So crazy right now. Most incredibly.
หนูมีลูกสาวเป็นสุนัขค่ะตอนนี้ แล้วก็หนูรักเขามาก ซึ่งชีวิตหนูเนี่ยเติบโตมากับสุนัขเลยก็ว่าได้ เป็นเพื่อนร่วมชีวิตของหนูเลย หนูก็ดูแลเขาตลอด รักเขาเหมือนลูก เหมือนกับแบบว่าชีวิตนี้เราอาจจะมีลูกไม่ได้ จริงๆแล้วเนี่ยปอนคิดว่าสาวประเภท2ทุกคนถึงแม้มีลูกไม่ได้ แต่ก็สามารถทำอะไรดีๆได้ตั้งมากมาย ค่ะ ยังไงแล้วนะคะ ปอนก็ฝากเบอร์ 7 นะคะ ปังปอนค่ะ เป็นกำลังใจให้ปอน แล้วก็ร่วมเชียร์เพื่อนๆปอนอีก 29 คนนะคะ ในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้นะคะ ที่โรงละครทิฟฟานี่โชว์พัทยา หรือว่าสามารถติดตามทางช่อง 7 ได้ค่ะ ยังไงแล้วก็ขอฝากเชียร์ปังปอนหมายเลข 7 ไว้ในใจสักคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
Miss Tiffany's Universe 2015 Beauty Real.